มาครับผม สิพามาเบิ่งพืชผักช่วงหน้าหนาวมันยังอยู่ได้บ่ เริ่มไปหมดแล้วครับ บักเขือนะครับ ต้นบักเขือมันยังเริ่มไปแล้ว โอ้ บักพริกก็เริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้อง นี่นะครับ หน้าหนาวตั้งเป็นเด้อพี่น้อง หน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวนี่สิบ่ค่อยมีพืชผักกินนะครับ หน้าหนาว โอ้ ทางพี้ยังงามอยู่นะครับ โหระพา กะเพรา กะเพรายังงามอยู่นะครับ นี่กะเพราโหระพานะครับ บักไอ้ผักบุ้งก็เริ่มไอ้นั่นแหละ ไอ้นี่ก็สิเป็นเป็ดกับไก่นะครับ เห็นบ่บุ บ่เห็นดอกนี่ เป็ดกับไก่นะครับนี่ โอ้ มะเขือเทศน้อย โอ้ นี่ตำบักหุ่งคือสิเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เริ่มไปหมดแล้วครับ โอ้ นี่ แนวหายากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้นผักคะพี่น้อง โอ้ เพิ่นบ่ได้ตัดยอดลงนะครับ ที่จริงต้องตัดไว้นะครับ ต้นผักคะก็ยังพอมีนะครับ แต่ว่ามันก็เริ่มเหี่ยวแล้ว ทางนี้ก็สิเป็นอิหยัง มะรุมเนาะ มะรุมนะครับ มะรุม ต้นบักหุ่งก็เริ่มนั่นแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหายากในประเทศอิสราเอลนะครับ ก็คือต้นคูณเหล็ก หรือว่าต้นขี้เหล็ก เด้ ผักคะอีกอันหนึ่ง นี่ขี้เหล็กก็เริ่มแตกยอดมาแล้วครับ นะครับ น่าจะได้แกงหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าไผมาเก็บนะครับ นี่ พอได้อยู่ครับ แกงขี้เหล็กครับ หน้าหนาวเป็นซี่แล้วครับพี่น้องนะครับ เอา มื้อนี้บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่ง <coughs> พักเบรกกินข้าวกันเลย ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมคือเก่า เดี๋ยวก็สิเริ่มเฮ็ดงานคือเก่านะครับ เนี่ย เดี๋ยวพาเข้าไปในค่ำจักคราวนะครับ ไปเบิ่งดอกไม้คือเก่านะครับ ทำงานเกี่ยวกับดอกไม้นะครับ วันนี้วันหยุดของประเทศอิสราเอลอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย รอดก่อน รอดก่อน มาพามาเบิ่งดอกไม้ก่อนบัดนี้ นี่ สวยๆ งามๆ โอ้ โซนนี้ไหม โซนนี้กำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่งเอา นี่คือจีรายุมนะครับผม ดอกจีรายุมพี่น้อง งามๆ เลยนะครับ งามๆ เลย แต่ว่าอันนี้เริ่มมีอยากเหี่ยวไปแล้วนะครับ มีเหี่ยวมีหยังแล้วนะครับ ค่ำนี้สิปลูกจีรายุมอย่างเดียวนะครับ อยู่นี่สิมีอยู่สี่ค่ำพี่น้องนะครับ ค่ำนี้ค่ำจีรายุม ค่ำนะครับ เป็นค่ำนานานะครับ เทิงๆ กะหนึ่งค่ำ สองค่ำ สามค่ำ โอ้ ห้าค่ำพุ้นพี่น้อง นี่สี่ค่ำกับค่ำนี่ แล้วก็ค่ำล่างสุดที่เป็นโจกใหญ่ๆ นะครับ โจกใหญ่ๆ โจกดอกไม้มันสิใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นใหญ่ๆ เลยนะครับผม ค่ำนั้นเป็นค่ำใหม่นะครับผม โอเคครับ ทำงานเหมือนเดิม แรงงานไทยในอิสราเอลครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ